ม้าอยู่ในความควบคุมของกรรมการปล่อยม้าแล้ว ม้าออกแล้ว ขณะนี้ สิริธาราเป็นตัวนำ ท็อปวันที่สอง กองคำทันเดอร์ที่สาม โอมเพียงที่สี่เทพบุตรรูปทองที่ห้าขณะนี้สิริธารา เป็นตัวนำ ขณะนี้กองคำทันเดอร์เป็นตัวนำ สิริธาราที่สอง ท็อปวันที่สาม โอมเพียงที่สี่ เทพบุตรรูปทองที่ห้า ที่โค้งป้ายสิบออกทางตรง กองคำทันเดอร์เป็นตัวนำคู่กับสิริธารา ท็อปวันที่สามโอมเพียงที่สี่เทพบุตรรูปทองที่ห้า ที่ป้ายเก้าขณะนี้กองคำทันเดอร์ ขณะนี้โอมเพียงผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำท็อปวันที่สองสิริธาราที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่สามโอมเพียงหมายเลขสี่ชนะที่หนึ่ง ท็อปวันหมายเลขสองชนะที่สองสิริธาราหมายเลขหนึ่งชนะที่สามโอมเพียงหมายเลขสี่ชนะที่หนึ่งท็อปวันหมายเลขสองชนะที่สองสิริธาราหมายเลขหนึ่งชนะที่สามครับ